أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
สี่หนทางการได้มาซึ่งริสกี หนึ่ง การเตาบัต หลักฐานจากอัลกุรอาน และพวกเจ้าจงขอนิรโทษจากพระเจ้าของพวกท่าน แล้วจงกลับเนื้อกลับตัวต่อพระองค์ พระองค์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่พวกท่าน สุเราะห์ฮูดอายะที่สาม หลักฐานจากหะดีษ ริสกีของพวกเจ้าจะถูกกักขังไว้ด้วยบาปที่พวกเจ้าทำ มุตนัดอะมัด สอง การตักวา หลักฐานจากอัลกุรอาน ผู้ใดยำเกรงอัลเลาะห์พระองค์ก็จะทรงหาทางออกให้แก่เขา และจะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่เขาจากสิ่งที่เขาไม่ได้คาดคิด สุเราะห์อัตตอลักอายะที่สองถึงสาม หลักฐานจากหะดีษ แท้จริงเมื่อพวกปฏิเสธศรัทธากาเฟรทำความดี พวกเขาจะได้รับเพียงรางวัลตอบแทนในโลกนี้ แต่สำหรับผู้ศรัทธามุสลิมอัลเลาะห์จะทรงตอบแทนความดีของเขาในโลกหน้า และพระองค์จะทรงประทานปัจจัยยังชีพริสกีให้แก่พวกเขาในโลกนี้ เนื่องด้วยความตักวาของพวกเขา ซอเฮียมุสลิม สาม การเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ หลักฐานจากหะดีษ ใครก็ตามที่หวังว่าเขาจะได้รับทรัพย์สมบัติมากมาย และมีอายุที่ยืนยาวก็จงสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเครือญาติ ซอเฮียบุคอรีและมุสลิม สี่ ซอดากอการบริจาคทาน หลักฐานจากอัลกุรอาน จงกล่าวเถิด แท้จริงพระเจ้าของฉันทรงแผ่ปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ จากปวงบ่าวของพระองค์ และทรงให้คับแคบแก่เขา ใครก็ตามที่บริจาคสิ่งใดไปในหนทางของอัลเลาะห์ พระองค์จะทรงทดแทนมัน และพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ประทานปัจจัยยังชีพที่ดีเลิศ สุเราะห์อัสบะอายะที่สามสิบเก้า หลักฐานจากหะดีษ โอ้ลูกหลานอาดัม พวกเจ้าจงใช้จ่ายในทางของข้าข้าจะได้ใช้จ่ายเพื่อพวกเจ้า ซอเฮียมุสลิม เนื้อหาบทความเศรษฐศาสตร์อิสลาม AdnanHampun ลิลละ นี่คือตัวอย่างการได้มาซึ่งริสกีตามหลักการอิสลาม ซึ่งยังมีวิธีที่จะได้มาอีกมากมาย ยาอัลเลาะห์ขอพระองค์ประทานริสกีที่พอเพียง ให้ฉันและพี่น้องทุกคนด้วยเถิด
สามสัญญาณ ที่บ่งบอกว่าดุอาถูกตอบรับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่า หากคุณละหมาดและได้ทำการขอดุอา ดุอาของคุณจะถูกตอบรับอย่างแน่นอนหากเกิดสัญญาณสามสัญญาณ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อร่างกายของคุณเริ่มสั่น สอง เมื่อในใจของคุณมีความรู้สึกเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ สาม เมื่อน้ำตาคุณไหลริน หะดีษซอเฮียบุคอรี AdnanHampun และอยากให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอา ต้องพยายามดุอาบ่อยๆ ทำอามานเยอะๆ และบริโภคแต่สิ่งที่ฮาลาล จิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดุอา อินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับดุอาที่ดีของพี่น้องทุกคน อามีน
พึงระวังบาปติดจรวด ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า การลงโทษของบาปทุกอย่างจะถูกเลื่อนออกไป โดยอัลลอฮ์จะประวิงเวลาไว้จนถึงวันกิยามะห์ เว้นแต่สามบาปต่อไปนี้ หนึ่ง บาปที่เกิดจากการซอเหล่มคนอื่น สอง บาปของการเนรคุณพ่อแม่ สาม บาปของการตัดสัมพันธ์เครือญาติ ซึ่งอัลลอฮ์จะทรงเร่งลงโทษผู้กระทำบาปดังกล่าวในโลกนี้ก่อนที่เขาจะตาย หะดีษซอฮีฮ์เชคอัลบานี ขอพระองค์คุ้มครองเราทุกคน ให้พ้นจากการทำบาปเหล่านี้ด้วยเถิด
ดุนยาก็แค่นี้ อย่าเกลียดกัน อย่าทำร้ายกัน ข้อคิดข้อเตือนใจ หนึ่ง บ้านไหนพี่เกลียดน้องพ่อเกลียดลูก บ้านนั้นจะไม่มีวันมีความสุข ดังนั้นจงหมั่นทำดีกับพ่อแม่พี่น้อง จงหวังดีต่อกันและจงช่วยเหลือกันให้มากๆ สอง การเชื่อมสัมพันธ์เครือญาติ นำมาซึ่งริสกี ความดีและความช่วยเหลือมากมายจากอัลเลาะห์ สาม อย่าอธรรมกับผู้อื่น เพราะฮักกุลอาดัม มนุษย์ด้วยกันเท่านั้นจะอภัยกันได้ และจงจำไว้ว่าดุอาของผู้ถูกอธรรมจะไม่มีม่านกั้นเลย สี่ ความตายไม่เลือกที่ไม่เลือกเวลาและไม่เลือกอายุ ขอให้เราทำทุกเวลาของชีวิตให้ดีที่สุด ห้า ขอให้เราได้อยู่ในหมู่คนดีทั้งหลาย และตายในสภาพที่ดี AdnanHampun ละ หวังว่าข้อคิดนี้จะมีประโยชน์ ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและกลับไปหาอัลเลาะห์ด้วยความดีงาม อามีน สิบ ฮักกุลอาดัม ที่มุสลิมต้องระวัง หนึ่ง อย่าใส่ร้ายผู้อื่นด้วยความเท็จ สอง อย่าละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น สาม อย่าเยาะเย้ยถากถางผู้อื่น สี่ อย่าดูถูกดูแคลนผู้อื่น ห้า อย่านินทาลับหลัง หก อย่าตั้งฉายาที่เขาไม่ชอบ เจ็ด อย่าทะเลาะกันแล้วไม่รีบคืนดี แปด เมื่อได้ยินข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพี่น้องอย่าเชื่อง่ายๆ เก้า อย่าปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม สิบ อย่าเป็นหนี้แล้วไม่ใช้ เนื้อหาบทความเศรษฐศาสตร์อิสลาม จงระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดี เพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราไม่ได้เข้าสวรรค์ จนกว่าผู้ที่ถูกละเมิดจะอภัยให้ ขออัลเลาะห์คุ้มครองเราจากความผิดเหล่านี้ด้วยเถิด อามีน
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.